สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้มาเก็บเห็ดคือเก่าค่ะ กับยายกาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ข้าเม็ด
เก็บเห็ดค่ะเพิ่งเข้ามาค่ะ มาเบิ่งว่าจะได้บ่ค่ะ ดอกแรกแห้งมันค่ะน้อยๆค่ะ
มันนุ่มอยู่
นี่ค่ะ
มันแน่นๆอยู่
พอจากดอกแล้วไปยาย
ดอกมันแม่ต้องนั่น
ใส่เบิ้ง เด็กค่ะ พี่น้อง เพิ่งเข้ามาค่ะ เคี่ยใบไผ่ค่ะ พี่น้อง อยากบานนะคะ
ที่หาอยู่ทำไม คุณ ให้ยังให้ทานบ่ครับมัน
เห็ดดิน เห็ดดินค่ะ กับเห็ดถ่านค่ะ อันนี้เห็ดดิน
โอ้จะใช้ได้นะมันจะเห็ดทานบ่ดอกตะกี้ก็มา
อืม บานแล้วพี่น้อง สองดอกค่ะ
มันบ่ได้เป็น นั่นตัวเยอะดอก
เห็ดไข่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ อ้วน อันนี้ดอกน้อยๆพี่น้อง ยังบ่ง ยังบ่งเกลือ นี่น้อยๆนี่ค่ะ บ่มันปานใดค่ะมื้อน่ะ หาไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะโค้งดินออกมา
กำลังน้อยๆค่ะ พอแกงแล้วค่ะ หาไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็พอแกงน้อยหนึ่งค่ะ
โอ้โอ้
หมวกกะค้าเพราะหมวกมัน
ใช่นั่งไหนบัดนี้ อะไร
ใส่ใส่มาหลอดปากะ
ใช่เลยรอด
ค้าน้ำละ
ฮะ
ฮะ
ใช่แล้วมันจะเกิด อื่นบ่ฮะ
มืออื่นมือหือ
เนี่ยเอาคนละคอยอ่ะ แต่แม่นั่นละผลจากดินมัน <laughs> น่ะ พอสดอยู่ดิ
หน่อยๆติ
อันนี้ดอกนี่เปล่าดอกนี่
จงไว้มันไง
อันนี้ไม่มีกัน นั่นแหละมันเราเขาแหวะอยู่นะ ว่ามันอื่นเขาก็จะเอา ไปกินก้นข้างตัว
เอาเคลียร์ทำไมสัน
มันอื่น มันอื่นเขาเชิญ เอาไปกินตัว
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางอาชาอยู่
เคลียร์ต่อไปฮะ